สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องนานาต่างๆของเรานะครับ อันนี้ก็กวนจังเลย วันนี้ผมก็อยู่กับพี่ตีเหมือนเดิมนะครับ จากคลิปที่แล้ว พี่ตีเอารถมาเพื่อให้ทำการแก้ไขแบตเตอรี่ แล้วก็ ติดตั้งแบตเตอรี่เข้าไปในรถยนต์นะครับพ่วงอะไรต่างๆนะครับ วันนี้พี่ตีก็เลยมาช่วยทำกล่องเพื่อทำการทดสอบตัว คลิปก่อนนี่เคยลงเรื่องตัวแผ่น Peltier ที่ใช้ทำความเย็นนะครับ วันนี้ก็เลยทดสอบเอามาทำเป็นกล่อง เหมือนกล่องแช่เย็นนะครับ เป็นงานทดลองนะครับ ก็คือไปซื้อไม้ที่เป็นไม้สนนะครับ ไม้สนมือสองนะครับ second hand แต่เต็มไปด้วยรูที่เขายิงมานะครับ ก็มาประกอบขึ้นมาเป็นตู้นะครับ เพื่อที่จะลองทำว่ามันจะ เป็นยังไงบ้างในการทำความเย็นนะครับ ตอนนี้ ผมใส่แผ่น Peltier เข้าไปทั้งหมด 4 แผ่นนะครับ เป็นแผ่น ไซส์เล็กไซส์3แบบกว่านะครับ ต่อแผ่น ใส่ทั้งหมดเข้าไป 4 แผ่นนะครับ ตอนนี้เปิด ใส่เข้าไปเต็มที่เลยนะครับ เปิดเข้าไปทั้งหมด ทั้ง 4 แผ่นเลยนะครับ มันทำให้ ตัว อันนี้นะครับ ผมจ่ายไฟไปที่ 12.78 โวลต์นะครับ กินกระแส 14 แอมป์นะครับ ความเย็นที่หน้าปัดเนี่ย เราก็ติดเซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมิไว้ในห้องเย็นนะครับต่อสายเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเก็บไว้เพื่อเปิดวัดอุณหภูมิที่อยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้มันทำความเย็นอยู่ได้ประมาณ15 องศานะครับ แล้วก็ติดรีเลย์เอาไว้เพื่อที่จะ ควบคุมว่าเมื่อความเย็นถึงจุดที่เรากำหนดนะครับ อาจจะประมาณสัก 12 องศา ก็ให้ตัว วงจรเนี่ยตัด แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 5 นาทีหรือ 10 นาที แล้วก็ให้เปิดขึ้นทำงานใหม่นะครับ จะเป็นการ ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าตัว ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อนะครับ เพราะว่า เราประกอบตู้กันเสร็จเนี่ย 2 ทุ่มเฮ้ย ประมาณ 2 ทุ่มนะเราประกอบตู้กันเสร็จ 2 ทุ่มก็ เลยต่อสายแบบ
ทั้งวันเลย
ลวกๆก่อนนะครับ เราก็ ประกอบกันตั้งแต่เช้า
ต่อตู้โดยไม่ได้เขียนแบบไป
ไม่เขียนแบบเลยครับ ก็ทำไปคิดไปประกอบไปอะไรนี้ครับ ตัวนี้ก็แผ่น Peltier อยู่ข้างในแล้วครับ อยู่ข้างในแล้วซ่อนไว้อยู่ แล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นหม้อน้ำนะครับ ปั๊มน้ำก็แตะไว้แบบนี้เลยนะครับ ยังไม่เก็บรายละเอียดเลยครับ ใช้พัดลม2ตัวนะครับ ระบายความร้อน ตอนนี้ อุณหภูมิที่อยู่ในห้องเย็น ก็ 15.7 องศานะครับ เราเปิดมาได้ชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ก็
ลดลงเรื่อยๆ
มันก็ลดลงเรื่อยๆครับ เมื่อกี้นี้ ตัดไฟไปแป๊บหนึ่ง พอตัดไฟไปแป๊บนึงอุณหภูมิวิ่งขึ้นเลยครับ ปัญหาที่เรายังทำไม่จบตอนนี้ก็คือว่า การซีล รอบข้างนะครับอันนี้จะสังเกตว่ามีไอเย็นออกมาเล็กน้อยนะครับ ทำให้เราสูญเสียความเย็นในส่วนนี้ไปซึ่ง จะต้องหายางมาซีลเวลาเราปิด
พี่บอลในนี้มีอะไรบ้างมีของโฟมก็มีแผ่นโฟม
เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยครับ เปิดให้ดูเลยครับข้างในเป็นยังไงบ้าง โอเค อ่ะมาดูกันเลยครับ จืด สว่างโล่เลยนะครับเย็นไหมครับ
เย็นครับ
อันนี้คือ ห้องข้างในนะครับ อันนี้คือ เราเอาโฟมใส่ข้างในนะครับ เอาโฟมใส่ข้างใน รวมทั้งฝาปิดนี้ด้วยนะครับเอาโฟมใส่ แล้วก็มีพัดลมตัวหนึ่งนะครับ ทำหน้าที่วนไอเย็นให้มันกระจายทั่วถึงเช่นเรา อาจจะใส่ของไปหลายๆอย่างเนี่ยให้ลมมันวิ่งนะครับมันจะมีพัดลมจะวิ่ง วนๆอย่างเงี้ยแล้วก็ อันนี้คือตัวนี้แผ่นที่มันจะเป็นแผ่นฝั่งเย็นจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ผมเอาน้ำใส่นะครับ เดี๋ยวค่อยเอามาวัดดูว่าน้ำตัวนี้เย็นกี่องศานะครับ เซ็นเซอร์ความเย็นเนี่ยแปะอยู่ตรงนี้นะครับมุมนี้
พี่ปอนพัดลมนี่คือช่วยอะไรนะ
พัดลมนี่คืออันนี้นี่คือแผ่นนี้มันจะมีความเย็นใช่ไหมครับ คือถ้าเราไม่ติดพัดลมเนี่ยกว่าไอเย็นจากตรงนี้มันจะมาถึงตรงนี้มันจะใช้เวลานานนะครับเราก็จะใช้วิธีเอาพัดลมแปะตรงนี้แล้วก็ให้พัดลมมันเป่าแล้วก็
แต่ถามทางพี่ปอนแบบเหมือน หรือว่าไม่รู้คือแผ่นนี้มันเย็นได้ยังไงครับ
แผ่นนี้มันเย็นเพราะว่ามันไปแปะอยู่กับแผ่น Peltier แผ่น Peltier ที่มี เดี๋ยวนะ
เป็นแผ่นเล็กๆ
เดี๋ยวนะเอาแผ่นให้ดู อันนี้คือแบบนี้นะครับอันนี้คือแผ่นทำความเย็นนะครับ แบบนี้ไซส์นี้
อันนี้คือแผ่น Peltier
ใช่แผ่น Peltier นี่แผ่นร้อนเย็นตัวนี้เป็นก็เรียกเป็นบล็อกน้ำครับระบายความร้อนด้วยน้ำเราก็ติดแบบนี้แต่ถ้าเราใช้ตัวซิงค์ที่เป็นระบายความร้อนด้วย
อันนี้
แบบนี้เราก็เอาไปติดกับแผ่นแบบนี้แล้วก็ใช้พัดลมระบายความร้อนตัวนี้เป็นบล็อกน้ำนะครับ
อันนี้ไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่แปะอยู่กับตัวนี้อยู่ด้านหลัง
ใช่ครับมันแปะกันอยู่
ด้านหลังแล้วก็ ต่อไปเป็น ท่อน้ำ
ใช่ใช่
วนอยู่ ข้างนอก
ใช่ครับ เพราะตัวนี้ก็เราระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วก็เอาน้ำเข้าไป เราก็ใช้ตัวปั๊มน้ำนะครับในการวน เราก็ต่อออกมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้น้ำก็วิ่งอยู่นะครับ
น้ำวิ่งวนแล้วก็ พัดลม
คือเคยลองเอาซิงค์ธรรมดาแล้วก็เอาพัดลมแปะแล้วก็ดูดพัดลม มันจะไม่ค่อย ระบายความร้อนได้ไม่ค่อยดีนะครับวัดอุณหภูมิที่ซิงค์ระบายความร้อนได้สูงถึง 56-57 องศาซึ่งร้อนมากทีเดียวนะครับก็แสดงว่ามัน ระบายความร้อนได้ไม่ไหวนะครับแต่ว่าพอเราติด ซิงค์ระบายความร้อนแบบหม้อน้ำแบบนี้นะครับ
อันนี้ซิงค์
อันนี้คือหม้อน้ำครับ
แล้วก็ อันนี้หม้อน้ำแล้วก็มีพัดลม
ใช่ นี่พัดลม ดูดออกเนี้ยแล้วก็จะมีช่องลมตรงนี้ครับลมเข้าตรงนี้แล้วก็วิ่งออกเนี้ยแล้ว
ตรงนี้จะมีช่องว่าง
ใช่ใช่นี่คือปั๊มน้ำนะครับน้ำก็จะ
ให้ลมเข้า
วนไปเอาไอร้อนอ่ะที่อยู่ในซิงค์ระบายความที่อยู่ในบล็อกน้ำที่อยู่ข้างในนะครับ เขาก็จะวนน้ำมาระบายออกแล้วก็วนกลับเข้าไปใหม่อย่างนี้ครับเรื่อยๆ ก็จะทำให้ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ไม่ร้อนนะครับก็จะประมาณ 31-32 องศาเท่านั้นเอง ตัวนี้นะครับเคยลองเอามิเตอร์จับดูแล้วนะครับ อันนี้จะรู้สึกอุ่นๆนิดนึงพี่ลองแตะดูนั่นก็คือเราจะเห็นถึงประสิทธิภาพในการระบายความร้อนของเขาได้ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้ปัญหาที่เราจะต้องมาแก้ต่อก็คือว่าการซีลที่ไม่ให้ไอคือตอนนี้เราจะไม่มียางกันเหมือนตู้เย็นเนี่ยเขาจะมียางกันใช่ไหมครับ ตอนนี้เรารู้สึกว่าไอเย็นมันออกมา เนี่ยก็เรามืออังดูรู้เลยไอเย็นมันออกมานะครับเนี่ยนี่ไอเย็น
อันนี้ยังเย็น
ไอเย็นมันออกมาครับเพราะฉะนั้น พอไอเย็นมันออกมาแบบนี้มันก็เหมือนกับตู้เย็นเรา มันรั่ว มันก็จะเปลืองไฟ เพราะว่าแทนที่ มันจะเย็นไปอย่างรวดเร็ว มันกลับ ค่อยๆเย็นค่อยๆเย็นพอเย็นได้ที่ระดับหนึ่งมันก็ค่อยดันออกนี่ครับตัวนี้
อันนี้ พี่ปอนเนี่ยอันนี้งบ ดูแล้วสักเท่าไหร่
อันนี้คืองบทดลองเพราะฉะนั้น แนะนำว่าทำใช้ไหม ซื้อเข้าใช้ดีกว่าครับ อันนี้คืองบทดลองนะครับเราทำเพื่ออยากรู้โอเคผมจะรู้ว่างบประมาณเราเท่าไหร่นะครับ แผ่น Peltier หนึ่งแผ่นเนี่ย ถ้าเราสั่งจากบ้านเรานะก็แผ่นละ110 บาท
แผ่นเล็กนี่นะ110 บาท
ใช่ 110 บาท
อันนี้ใช้กี่แผ่น
อันนี้ใช้สี่
4แผ่นก็440
440
ผมจะบวก
พัดลม ตัวละ100ปั๊มน้ำก็ 100
2 ตัว2 ตัว2ตัว
ใช่
640 740
ไม่หม้อน้ำนี่น่าจะประมาณ300-400นะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเพราะหม้อน้ำนี่จะแพงนะ
แล้ว 400
คือหม้อน้ำเนี่ยจริงๆอ่ะออกแบบมาให้ไป อันเนี้ย
1,040
ใช่ครับตัวนี้เป็นซิงค์ระบายความร้อนที่เอาไว้ระบายความร้อน CPU นะครับที่ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำแล้วเอามาดัดแปลงใส่กับตัวนี้นะครับ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้100 บาท
940
ครับ แล้วก็ วงจรควบคุมแรงดัน ควบคุมอุณหภูมิตัวนี้ก็ พร้อมกล่องก็100 กว่าบาท ก็100ประมาณ110 120 บาทประมาณนี้ครับตัวนี้
ก็ประมาณ1,100อ่ะ
ครับ รีเลย์ตัวนี้ก็ไปรื้อมาจากไอ้กล่องเจอ เป็นของรถยนต์นะครับ ก็ไม่รู้มันตัวละกี่บาทนะครับ แต่ว่านี่ไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วก็ตัว terminal ตัวนี้ก็ไม่ได้ซื้อก็รื้อๆมาเจอครับ แต่ว่าถ้าตีเป็นเงินก็ 20-30 บาทไม่แน่ใจนะไม่รู้ราคานะครับ
ยังอยู่ที่1,100
ครับเบเกอร์ ทำจริงก็อาจจะต่อเป็นสวิตช์แบบอะไรก็ได้ที่มัน ตัวนี้ใช้แค่13แอมป์นะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ก็100ไม่ถึง100มั้งครับ 70-80 บาท
ก็1,200
70-80 บาท
ไม้
ทีนี้ไม้ มันเป็นไม้
มือสอง
มือสอง
ก็สัก100ปะ
ถ้างบไม้ทั้งหมดนี้น่าจะ200ได้พี่
1,400 1,400โฟม
โฟม30 บาท
1,400กว่า
โฟม30 บาท
แล้วก็แผ่นฟอยล์
แผ่นฟอยล์ต้องซื้อมาทั้งม้วน100
100
กว่าบาท120 บาท
พันเท่าไหร่ละ 1,300 1,400ละ1,500
ตีเขาประมาณนี้ครับ 1,500 1,600 ครับ
1,500 1,600 นั่นแหละใส่ผมใส่ไฟเนาะ
ใช่สายฟงสายไฟ
ไม่เกิน2,000
ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ทำเป็นการทำเพื่อเรียนรู้นะครับ แต่ว่าผมก็จะเอาไปใช้จริงนี่แหละ ก็จะยกขึ้นรถไปเพราะว่าก็มีรถ ที่เป็นรถนอน ก็ตั้งไว้หลังเบาะแล้วก็ต่อพ่วงไป ตอนที่ผมจะใช้ในรถเนี่ยผม จะมีสวิตช์ เพื่อที่จะแยกตัวแผ่น Peltier 4แผ่นเนี่ยให้มีสวิตช์4ตัวนะครับ ตอนรถวิ่งผมโยกขึ้นแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะอะไรเพราะว่า ผมต้องเอาไฟไปเปิดแอร์ รถผมใช้แอร์ไฟฟ้าผมต้องเอาไฟไปเปิดแอร์เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะเอาขึ้นแค่ตัวเดียวมันจะกินกระแสวัน4แอมป์ มา4แอมป์ก็นิดหน่อยเลย
ครับ
ครับนิดหน่อย
ก็วันนี้ก็คือ ทำก็ สำเร็จได้ด้วยดี
ก็ถือว่าโอเคนะครับทำความเย็นได้ประมาณนี้
ครับ
ซึ่ง ในส่วนที่มันไม่เรียบร้อยก็คือส่วนที่เราซีลตัวอากาศยังไม่ดีนะครับ ยังรู้ว่ายังไอเย็นยังออกมาตามโดยรอบ ทำให้เราเสียพลังงานส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว พี่ช่างตีก็อาจจะ หายางหาอะไรมาที่เป็นยาง ที่ปิดแล้วเนี่ยไอไม่ออกเดี๋ยวฝากการบ้านให้พี่ตีกลับไป
เรียกผมช่างตีไม่ช่างนะ
<laughs>
ช่างเถอะ
นะครับ ก็เป็นงาน DIY นะครับ ก็อาศัยความรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ความรู้งานช่างแบบบ้านๆพ่อบ้านของพี่ตีช่วยนะครับทำกล่องไม้ขึ้นมานะครับ ก็จะได้เป็นงานอะไรแบบนี้นะครับ
หนักไหมหนักกี่โลลองช่วยดูสองคนดิ
อ๋อไม่หนักไม่หนักได้อยู่
อ๋อประมาณสัก20
ไม่ถึงหรอก
โล10กว่าโล
10 กิโล ไม่ถึงไม่ถึง
10กว่าโล
เพราะไม้สนเขาจะเบานะครับ
ไม้เบา
ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่3แล้วนะครับ เรื่องการประยุกต์ใช้งานตัวแผ่น Peltier นะครับ อันนี้คือผลงานของแผ่น Peltier เบอร์ 12704 นะครับ 4 แผ่น 4 แผ่นทำความเย็นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็คือ 16 17 องศา เมื่อกี้เราเปิดฝานะครับ ตอนนั้นมันลงไป 14 15 แล้ว พอเราเปิดฝาปุ๊บความเย็นก็หายไป มันก็เริ่มทำใหม่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นที่สังเกตว่าตู้เย็นในบ้านเราถ้าเราเปิดบ่อยๆเราจะเปลืองไฟ
ใช่จะเปลืองไฟนะครับ พอเราเปิดปุ๊บเนี่ยไอเย็นจะทะลักออกมา แล้วไอร้อนจะเข้าไป ตู้เย็นเราเปลี่ยน
แป๊บเดียวอ่ะ 2-3 องศาเลย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเปิดตู้เย็นบ่อยๆ ก็จะเปลืองไฟ ในกลางคืนพอเราปิดไว้ตู้เย็นก็จะกินไฟน้อยนะครับ กว่า เพราะว่าไอเย็นเนี่ย จะไม่ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะติดรีเลย์ไว้เพื่อให้เวลาเราวิ่งวิ่งไปเนี่ยอุณหภูมิมันได้ที่กำหนดปุ๊บเนี่ยก็จะตั้งเวลาหน่วงไว้ อีก10 นาทีค่อยให้มันทำงานต่อนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะประหยัดแบตเตอรี่ไปได้นะครับ เพราะว่าตัวกล่องมันเองเนี่ยมันมีฟอยล์แล้วก็มันมีโฟม ซึ่งมันเก็บความเย็นได้อยู่แล้วนะครับ เราก็จะทำจำลองเหมือนกับ กระติก เหมือนกับกระติกเก็บน้ำแข็งนะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยเขาจะเอาโฟม เราก็จะโฟมทางข้างล่างด้านข้างโดยรอบแล้วก็รวมทั้งฝาปิดนะครับ จะเป็นโฟมนะเปิดดูให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เห็นใสๆเนี่ย ที่เห็นเป็นเงินๆเนี่ยก็คือฟอยล์นะครับ ฟอยล์อุดรูรั่ว นะครับ อันนี้คือโฟมนะครับ
หุ้มมันข้างในนี่เป็นโฟม
นี่โฟมโดยรอบ แล้วก็ไม้นี่คือหนาขนาดนี้นะครับ ไม้ คือไม้มือสอง เป็นไม้ที่เขาพวกใช้ในงานอีเวนต์นะครับ ก็มาแปะนะครับ อันนี้ก็แปะด้วยโฟมข้างใน เพราะฉะนั้น โดยลักษณะการอย่างนี้ของโฟมเขานี่เขาก็จะเก็บอุณหภูมิอยู่แล้วนะครับ ไม่ให้ไอเย็นออกนะครับ ปิดไว้ลอง ทีนี้เราวัดดูว่าอุณหภูมิขวดน้ำข้างนอกเราได้เท่าไหร่ นะครับ อันนี้คือน้ำเย็นที่ได้จาก ตู้เย็น DIY เรานะครับ
จากน้ำเปล่าๆไม่เย็น เอาไปแช่
ครับจากน้ำเปล่าๆเย็นครับ
2 ชั่วโมง
โอเค ดูนะครับได้เท่าไหร่ ก็น่าจะประมาณ 18-19 องศานะครับ ประมาณ 18 องศานะครับ
ก็เท่ากับอุณหภูมิห้อง
ก็เท่ากับอุณหภูมิที่เราเห็นอยู่หน้าปัด อ๋อเมื่อกี้เราเปิดฝาโอเคลองชิมดูครับ
เดี๋ยวนะ
คือจริงๆเพื่อให้เราประหยัดในงานแคมปิ้งนะครับเราตั้งองศาประมาณนี้ก็ได้ครับ15องศาแล้วให้กล่องมันตัดเลยนะครับคือความเย็นระดับนี้โอเคเลยนะครับ ความเย็นระดับนี้โอเคเลยในการที่เป็นน้ำเย็นดื่มนะครับ ถ้าเย็นกว่านี้ก็
แค่ผักได้ไหมได้
น่าจะได้แหละครับแต่ว่าวัตถุประสงค์น่าจะไม่ใช่ <laughs> เราก็จะเอากระป๋องกาแฟ เอาน้ำเย็นเอา อะไรใส่เข้าไปใช่ไหมในงานแคมปิ้ง
ประหยัดค่าน้ำแข็ง
ใช่แล้วก็
สิ่งที่พี่ปอนจะทำก็คือยางเนาะ
ใช่ครับยาง
แล้วก็เก็บสายใช่ไหม
เก็บสายแล้วก็ต่อรีเลย์ครับ
เก็บสายให้มันเรียบร้อย
ต่อรีเลย์ให้มันตัดตอนนี้เราต่อตรงเพื่อที่จะ เพราะเราทำกันเสร็จมืดใช่ไหมแล้วก็ ไม่ได้ต่อรีเลย์เลยนะครับเพราะฉะนั้น ตอนทำคลิปก่อนโน้นน่ะผมได้ต่อรีเลย์แล้วก็ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมชมแล้วนะครับพอมาลงกล่องเนี่ย เราก็ยังต่อไม่ทันนะครับก็เลยยังไม่ได้ต่อรีเลย์ไว้ ทีนี้ เมื่อกี้ลอง ดูดื่มน้ำเย็นดูแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดการทำงานของตัว ตู้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ15องศานะครับก็จะให้มันตัด แล้วก็จะตั้งหน่วงไว้ประมาณสัก5นาทีหรือ10นาที ก็ให้มันทำงานต่อนะครับเพราะว่า ตัวมันเองเนี่ยถ้าเราซีลดีๆในขณะที่รถวิ่งพอมันเย็นถึงขั้นแล้วมันก็จะไม่ ไอเย็นก็จะไม่ออก
แล้วก็พี่ปอนต้องทำ ตัวล็อก เพื่อก
ใช่ครับอาจจะต้องเป็น
ดฝาลงไปให้แน่น
อาจจะเป็นหู ล็อกใช่ไหมแบบล็อกแก๊บเลยให้มันแน่นเลยนะครับพอเปิดแล้วก็มางัดออกเปิด โอเคครับอันนั้นก็ค่อยเป็นไอเดีย ต่อไปเดี๋ยว ครั้งต่อไปก็จะมาทำคลิปตอนที่ไปออก
ใช้งานจริง
ไปแคมปิ้งใช้งานจริงอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากเรา wiring สายแล้วก็ซีลอะไรต่างๆแล้วก็ใส่หูล็อกอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้ว
พี่ปอนนั่งได้ไหมพี่ปอน อันเนี้ย
อันนี้แข็งแรงครับไม้มันแข็งแรงมาก
นั่งจิบกาแฟ
เป็น นั่งได้เลยครับแข็งแรง เพราะว่ามันเป็นไม้หนาขนาดนี้เลยครับเป็นนิ้วนะไอ้ที่มันเป็นล็อก แข็งแรงมากครับนั่งได้เลยเป็นเก้าอี้ได้เลยครับเพียงแต่ว่าตอน เก็บรายละเอียดอาจจะต้องมีการหลบซ่อนท่ออะไรพวกนี้แล้วก็สายไฟหลบซ่อนให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ รอพี่ตีมาช่วยอีกทีหนึ่ง <laughs> ในการเก็บรายละเอียดนะครับว่า จะวาง
อันนี้เอานั่งทำกับข้าวก็ได้ นั่งกินกาแฟเอาวาง
ใช่
เอาเก้าอี้เล็กๆมานั่งแล้วนี่เป็นที่วางกาแฟ
ได้ครับ แต่ว่าก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าเราใส่ของกินอยู่บางคนก็ถือนะครับมันเราจะไม่นั่ง เราจะไม่นั่งนะครับ บางคนถือนะครับ
เราไม่นั่งแล้วก็เอาเป็นโต๊ะอาหาร
ใช่เราอาจจะวางอะไรก็ได้ตรงนี้แต่เราจะไม่นั่งนะครับมานั่งได้ก็จริงเราจะไม่นั่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นงานทดลองนะครับ เป็นงานทดลองแต่ผมก็จะเอาไปใช้เองนะครับใช้จริงแต่เป็นความอยากรู้ว่า เห็นคนหนึ่งเขาทำเราก็อยากทำบ้างนะครับก็เลยเอามาลองทำดูนะครับก็ได้ผลลัพธ์อย่างที่ เห็นนี่แหละครับท่านผู้ชม มีความเห็นประการใดก็ช่วยคอมเมนต์ในช่องด้วยนะครับผม
คอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
subscribe ช่องอะไรครับพี่บอย
ช่องนานาต่างๆครับ
อ๋อครับผมมีความรู้เยอะแยะเลย
ครับผม
ทั้งเรื่องช้าง ผมก็ไปดูเนาะ
<laughs> อันนี้ก็
เรื่องช้างก็เรื่อง
ตามนี้ครับผม
ไฟฟ้า
เดี๋ยวก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับในการที่จะหลังจากต่อตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็จะยกขึ้นรถแล้วก็ไปแคมปิ้งนะครับ แล้วก็ในระหว่างเดินทางเราก็ จะวิ่ง แล้วก็ให้มันทำความเย็นด้วยแผ่น Peltier อาจจะแผ่นหนึ่งหรือ2แผ่นซึ่งกินกระแสประมาณ 5-10 แอมป์ซึ่งไม่มีปัญหาในรถยนต์เรานะครับเพราะว่า ในรถยนต์เราก็มีแบตเตอรี่ของผมมีแบตเตอรี่ลิเธียม296แอมป์นะครับเกือบ300แอมป์ แล้วก็มีแอร์ที่กินกระแสอยู่ประมาณ35แอมป์ที่เป็นแอร์ไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงต้อง ใช้ตัวนี้แค่2แผ่นหรือแผ่นเดียว ให้มัน ทำความเย็น ในระหว่างวิ่ง หลังจากที่เราจอดเราค่อยเปิดขึ้นเต็มๆเลยถ้าเกิดว่ามันเย็นยังไม่ได้ที่นะครับ เพราะว่าเราจะให้ต้องการแอร์ในรถยนต์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับติดตามคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ